นักเรียนเคยสังเกตไหมว่าทำไมพนักงานขายบางคนถึงขายดี หมายถึงการวิเคราะห์ การวางแผน การปฏิบัติตามแผน และการควบคุมการปฏิบัติงานด้านการขายให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กิจการกำหนดไว้ การจัดการการขายเป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสมการตลาด Marketing Mix เท่ากับ สี่ พี เอส ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ Product ราคา Price
การจัดการการขายเป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสมการตลาด Marketing Mix เท่ากับ สี่ พี เอส ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ Product ราคา Price ช่องทางการจัดจำหน่าย Place และการส่งเสริมการตลาด Promotion
เป้าหมายในการจัดการการขายการที่จะตั้งเป้าหมายในการบริหารงานขายให้มีประสิทธิภาพได้นั้นอาจนำหลัก SMART เข้ามาใช้เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายชัดเจน และมีแนวทางปฏิบัติได้ง่ายขึ้น ซึ่งหลักการนี้ได้แก่กำหนดเป้าหมายเฉพาะเจาะจง specific สามารถวัดได้อย่าง measurable บรรลุเป้าหมาย A achievable attainable มีความเป็นไปได้และสอดคล้องกับความเป็นจริง R realistic relevant กำหนดช่วงเวลาที่ชัดเจน T timely ความสำคัญของการจัดการการขาย หนึ่ง มีโอกาสประสบความสำเร็จ สอง มีทิศทางปฏิบัติงานขายได้ชัดเจน สาม กระตุ้นให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพการจัดการการขาย เป้าหมายในการจัดการการขายการที่จะตั้งเป้าหมายในการบริหารงานขายให้มีประสิทธิภาพได้นั้นอาจนำหลัก SMART เข้ามาใช้เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายชัดเจน และมีแนวทางปฏิบัติได้ง่ายขึ้น ซึ่งหลักการนี้ได้แก่กำหนดเป้าหมายเฉพาะเจาะจง specific สามารถวัดได้ความสำคัญของการจัดการการขาย หนึ่ง มีโอกาสประสบความสำเร็จ สอง มีทิศทางปฏิบัติงานขายได้ชัดเจน สาม กระตุ้นให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพการจัด คิดมุ่งเน้นผลิตภัณฑ์ The Product Oriented Concept สาม แนวความคิดมุ่งการขาย The Selling Oriented Concept สี่ แนวความคิดมุ่งเน้นการตลาด The Marketing Oriented Concept ห้า แนวความคิดมุ่งเน้นการตลาดและสังคม The Social Marketing Oriented Concept ปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการจัดการการขาย หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สอง การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี สาม การเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภค สี่